โฟนอินมาครับ
อ๋อ
คุณคุณ
คุณมิกทอง
มิกพี่มิก
พี่มิกกับทองระยะกับพี่เคลลี่
ระยะ พี่เคลลี่ค่ะ
โทรมาแล้ว เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยอ่ะให้น้องโบสัมภาษณ์เลยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่คะพี่มิก
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
อ้าวขอเสียงตบมือหน่อยครับ อันนี้ใครอันนี้ใครครับ อันนี้ใคร
เอ่อตอนนี้ปลัดบุญสมนะครับ
ปลัดบุญสม
กำลังปราบเหล่าร้ายอยู่ครับ
พี่มิกพี่มิกประหลัดบุญสมค่ะขอเสียงให้ประหลัดบุญสมหน่อยค่ะ
พี่มิกพี่มิกขอเสียงกรี๊ดให้น้องมิกหน่อย อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ถ่ายถ่ายอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมถ่ายอยู่ที่เอ่อตลาดบางหลวงครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ เอ่อสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ผมขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้ไปนะครับ ขอส่งจูบไปแทนแล้วกันนะครับผม
เหนื่อยไหมครับ วันนี้เหนื่อยไหมครับ
วันนี้พอสมควรเลยครับ ได้บู๊แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลางแดดครับ มันดีครับ
ขอเสียงเชียร์หน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรจะฝากแฟนๆบ้างครับโหนี่เต็มเต็มรอฟังเสียงน้องน้องอยู่เลยนะครับ อยากฝากอะไรกับละครเรื่องนี้บ้างครับ
เอ่อครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ผมแล้วก็เอ่อขอฝากผู้โชคดีด้วยนะครับ ที่ได้ของรางวัลจากมิกนะครับผมก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับ ดูละครคาดเชือกนะครับเอ่อเราทุกคนเต็มที่นะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเชียร์เราเยอะๆนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวฉากเอ่อจิ้นจิ้นฟินๆเราจะมีให้ดูกันแน่นอนครับ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่ะ พี่เคลลี่อยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ สลัดธนูพูดอยู่ครับ
อ้าวพี่เคลลี่มาแล้วอ่าน้องโบสัมภาษณ์บ้างสิ
พี่เคลลี่เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ สู้เพื่อแฟนละครครับ วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีวันนี้ผมกับประหลัดบุญสมเนี่ยติดภารกิจปราบเจ๊ยอดอยู่นะครับ
อ่าเสียงสัญญาณอาจจะขาดหายหน่อยพี่พี่เคลลี่ครับมีอะไรฝากแฟนๆมั้งบ้างหรือเปล่าครับ
ก็วันนี้ ก็ฝากขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับ ที่ติดตามคาดเชือก ยังไงเดี๋ยวเราจะมีฉากบู๊มันๆ มีฉากกุ๊กกิ๊กน่ารัก love scene เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ก็อาจจะมีจิ้นประหลัดธนูกับประหลัดบุญสมด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไงก็อยากฝากให้เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะครับ ก็ใกล้จะถึงจุดจบแล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะจบกันยังไง เดี๋ยวรอดูภาคสองแล้วกัน
อ่าแฟนๆกรี๊ดด้วยครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่าขอบคุณมากนะครับพี่เคลลี่น้องมิกนะครับอ่าวางเลยครับ อ่า